การอัปเดต roadmap ของเกม Hamster Kombat นะครับ ซึ่งจะบอกเรา 3 เรื่องในการคือ เมื่อไหร่แจกเป้าหมายที่แท้จริงของเกม แล้วก็ Tokenomic ของเกมนะครับ ไปดูกันครับ วันนี้วันที่ 31 นะครับ เขาประกาศออกมา 1 announcement ซึ่ง เดี๋ยวจะแปลให้ฟังนะครับ แต่ก็จะบอกว่า announcement เนี่ย ประกาศเนี่ยมี white paper ออกมาใหม่ ซึ่งเป็น white paper revision 0.2 นะครับ ไม่ใช่ 3.0 เป็นลงวันที่ 30 กรกฎาคม 2024 เพราะตอนแรกเนี่ย ในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยบอกว่า ตอนแรกเนี่ยไอ้กรกฎาคมเนี่ยจะมีการ TGE ก็คือ การ airdrop นะครับ แล้วก็การปล่อยเหรียญ แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าเขาเปลี่ยนไปละ เปลี่ยนเป็น upcoming ก็คือเมื่อไหร่ไม่รู้แต่กำลังจะมานะครับ ก็คือยังไม่บอกว่าเมื่อไหร่จะปล่อยเหรียญแน่ๆ ครั้งแรกนะครับ แต่ก็คือบอกแน่ๆแล้วว่าเดือนนี้ไม่มีการปล่อยเหรียญ แล้วบอกแล้วใน white paper เนี่ยจะมีอะไรบ้าง เราก็ไปดูกันนะครับ เริ่มจากอ่านประกาศให้ดูก่อน ตอนนี้เขาประกาศว่า white paper เนี่ยออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เว็บไซต์มีการอัปเดต เขาพูดมาอีก 3 เรื่อง ข้อแรกคือเขา เข้าใจว่าทุกคนเนี่ย อะไรนะ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความสำเร็จของเขาเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะให้ถึง 60% ของเหรียญทั้งหมดเนี่ย ไปสู่ผู้เล่นทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็เยอะกว่า white paper ครั้งที่แล้วใช่ไหมเพราะว่า white paper ครั้งที่แล้วที่เราไปอ่านมาจาก kucoin เนี่ยเขาให้แค่น้อยมากๆนะครับ รวมกันไม่ถึง 10 ล้านเหรียญประมาณนั้น แล้วก็ <coughs> ต่อไปเนี่ย Tokenomics เนี่ยเขาจะ อธิบายอย่างละเอียดอีกทีนึง แต่ตอนนี้มันเป็น Revision 0.2 ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ในนี้ Tokenomics จะคร่าวๆ ยังไม่ละเอียดมากนะครับ แล้วก็ เขาบอกเนี่ยการ airdrop ไอ้ Hamster Token เนี่ยเหรียญ Hamster เนี่ยมันเป็น มันไงใช้เทคโนโลยีที่แบบ ยุ่งยากมากๆ เพราะว่าเขาบอกว่า มันยังไงไม่เคยมีโปรเจกต์ไหนที่มีคนเล่นเป็น ร้อยล้านพันล้านคนมาก่อนนะ ตอนนี้ยังไม่ถึงพันล้านนะครับ แต่ว่าก็มีหลายร้อยล้านคน เพราะฉะนั้นเนี่ย เขากลัวว่าถ้าปล่อยไปปกติเลยเนี่ย มันจะ เกิดความเสียหายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถบอกได้เลยว่า เมื่อไหร่จะปล่อยแน่ๆนะครับ ก็ แอบรู้สึก เสียใจเหมือนกันว่าไม่ยอมปล่อยเดือนนี้ แล้วก็ไม่ยอมบอกว่าสักทีว่าจะปล่อยเมื่อไหร่แน่ๆ แต่ไงเขาบอกว่าเนี่ย เขา <coughs> ทำงานแบบไม่เหน็ดเหนื่อยเลยนะ ในการที่จะ ทำงานร่วมกับไอ้ทอนบล็อกเชนเนี่ย เพื่อที่จะให้แบบการปล่อยเนี่ยเป็นอะไรที่ สบายที่สะดวกสบายที่สุดสำหรับผู้เล่นทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไม่เกิดปัญหาให้ใครนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอ่ะหวังว่าจะเชื่อใจเขาหน่อยนึง แล้วก็ขอบคุณที่เชื่อใจเขานะครับ ซึ่งความจริงเนี่ย มีหลายคนแล้วใน Twitter ที่แบบว่าเริ่มไม่เชื่อใจ แต่คนไหนบอกว่าไม่เชื่อใจปุ๊บก็โดนบล็อกโดนแบนไปนะครับ <laughs> ทำให้เหลือแต่คนที่เชื่อใจนะครับ ก็ Hamster Girl นะครับชอบใช้ หัวใจสีส้ม <laughs> เขาบอกว่า ด้วยกันเนี่ยเราจะสร้างเนื้อเรื่องที่ดีขึ้นเพื่อที่ ให้โครงการเกม Hamster Kombat ของเขาเนี่ย เป็น อะไรนะ เป็นเกมที่เติบโตเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ ตอนนี้มันถึงแค่เพิ่งตอนเริ่มต้นนะ ก็หวังว่า อนาคตจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นมานะครับ ไปดูดีกว่าว่า ใน white paper เขามีอะไรบ้าง ไอ้ครึ่งแรกเนี่ย ไอ้อะไรนะ <coughs> introduction อะไรเงี้ยเขาพูดคร่าวๆเลยว่าตอนนี้ เป้าหมายของเขาจะ 1,000 ล้านคน <coughs> อ่ะยังไม่ถึง ตอนนี้ Telegram มีคนใช้อยู่ประมาณเท่าไหร่ 300 ล้านคนอะไรอย่างนี้ เกมตอนนี้ใช้ <coughs> มีคนใช้อยู่เล่น 300 ล้านคนที่ลงทะเบียนกับเขา ต่อไปเนี่ย เป้าหมายเขาคือ 1,000 ล้านคนนะครับ ซึ่ง 1,000 ล้านคนเนี่ย แต่ก่อนเป็นเว็บ 2 ใช่ไหม ต่อไปก็จะดึงมาเว็บ 3 ให้ได้ ซึ่งความจริงตัวเลขพวกนี้เรารู้อยู่แล้วว่า ครึ่งหนึ่งเกินครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นบอทนะครับ ไม่ใช่คนจริงๆ ตอนนี้คนจริงๆเหลือเล่นอยู่ประมาณ 50 ล้านคนประมาณนี้ เขามีเขียนอยู่ในนี้ แล้วก็ ตั้งแต่เริ่มต้นของเกมเขาเนี่ย ตั้งแต่มีนาคมเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขาเป็นกลุ่ม Telegram ที่ใหญ่ที่สุดและมีคน สมัคร Telegram announcement ของเขา 52 53 ล้านคนเนี่ยเห็นไหมเขียนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ YouTube Channel เขาก็ 10 ล้านคนตั้งแต่คลิปแรก แรกๆที่เรารีวิวแล้วเนาะ อ๋อ 10 ล้านคนตั้งแต่ 6 วันแรก ตอนนี้ไม่รู้กี่ล้านคนละ แล้วก็เป็น <coughs> สินค้าที่ มีคนเล่นเกิน100 ล้านคนภายใน 2 เดือนนะครับ ก็เป็นคลิปเกมคนที่เล่นเกมคริปโตที่ใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาก่อนอย่างนี้ แล้วก็พวกนี้เขาพูดทั่วไปว่าแบบต่อไปเนี่ยคนจะมาเล่น mobile gaming มากกว่านะอะไรอย่างนี้ อันนี้ไม่มีสาระอะไรเหมือนครั้งที่แล้วที่พูดไปนะครับ เน้นอะไร gaming ออนไลน์ gaming คริปโตแล้วก็ NFT อะไรอย่างนี้ ซึ่ง เกมส่วนใหญ่ที่เป็นมือถือมันจะเป็นเกมง่ายๆเนาะ ให้คนมาเยอะๆ หลอกคนมาเยอะๆ เพราะถ้าทำเกมยากไปคนก็ไม่มา นี่ อันนี้ Telegram เขาบอกตอนนี้ Telegram มีคนอยู่ 950 ล้านคนนะครับ เขาจะบอกว่าจะให้มีคนมาเป็นพันล้านคนให้ได้ ก็มากกว่าจำนวนผู้ใช้ Telegram มากนี้ทำให้ Telegram และ Ton บล็อกเชนเนี่ย ก็ต้องให้ความสำคัญกับเขาว่าเขาเป็นคนที่ดึงดูดจำนวนผู้เล่น ผู้ใช้ Telegram ให้มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย นะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เขาบอกอธิบายเกมของเขาว่าเกมของเขาคือเกมที่แบบ ให้คนเชิญเพื่อนมาเล่นแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเล่นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้สำคัญอย่างหนึ่ง โอ้โหไฮไลท์ไม่ได้ เขาบอกว่าเดี๋ยวขยายตรงนี้ดีกว่า airdrop ครั้งแรกเนี่ยมันจะขึ้นอยู่เกี่ยวอะไร ตอนแรกเขาบอกแค่เกี่ยวกับกำไรต่อชั่วโมงใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะ นี่ important playing for the first airdrop will depend on ตึ๊ดตึ๊ด1 2 3 4 5 6 6 ข้อนี้ อันแรกคือเข้าเกมบ่อยแค่ไหนนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าดาวน์โหลดเกมมาแล้วก็ลืมไปเลย แล้วเป็นคนที่เล่นเกมบ่อยจริงๆหรือเปล่าเกมของเขาเนี่ย แล้วข้อที่ 2 คือ community interaction activity เขาบอกว่า <coughs> จะให้มีอะไรนะ มา ทำอะไรเกี่ยวกับ community ด้วย ซึ่งปกติแล้ว community เนี่ยก็คือเข้าไปแชทเยอะๆใช่ไหม แต่ว่ากลายเป็นว่า ห้องแชทเขาก็มีคนไม่เยอะนะครับ ห้องแชท1เนี่ยปิดไปแล้ว ห้องแชท2เนี่ยมีหลักหมื่นเองอะ แล้วก็เหลือเป็นห้องแชทภาษานู้นภาษานี้ ซึ่งไม่มีภาษาไทยอยู่ตอนนี้นะครับ พิมพ์ไปบอกแล้ว เอ้ย แล้วช่องภาษาอังกฤษเนี่ยเขามีปัญหามากเขาเลยปิดบ่อยๆ ทำให้แชทไม่ได้ ก็เลยไม่รู้ว่าความหมายของคำว่า community interaction and activity เนี่ยแปลว่าอะไรนะครับ แล้วก็ อันที่ 3เขาบอกต้องมีเพื่อนนะครับ ต้องมีเพื่อนที่มีคุณภาพ ไม่ใช่แค่มีเพื่อนที่เป็นหุ่นยนต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เราชวนมาก็ต้องให้เขาเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ให้เขา up level ไปเรื่อยๆ หวังว่าทุกคนจะมี invite กันในมือพอสมควร เพราะว่าอย่างผมเองผมก็ ปล่อย invite ใน YouTube Channel ผมใช่ไหมแล้วก็ผมก็เอามือถืออีกเครื่องนึงเนี่ย มาลงทะเบียน Telegram อันนึงมาลงทะเบียนได้3เบอร์โทรศัพท์ผมก็มี3เบอร์โทรศัพท์ในแอป Telegram 1 แอปนะครับ แล้วในแอปในมือถือเนี่ยมันก็โคลนแอปได้ทำให้มือถือผมเนี่ยมีแอป Telegram ได้มากถึง 6 อัน โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม แต่ถ้าจ่ายพรีเมียมเนี่ยก็จะมีได้ถึง4บวก4ก็เป็น 8 อันนะครับต่อ1มือถือ เขาบอกเนี่ยเอาชวนมาแต่บอทหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เล่นแล้วคนที่ชวนมาเล่นทุกวันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แล้วต่อไปมันจะมี achievement ก็คือเหมือนกับต้องทำอะไรให้ได้สักอย่าง ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่ามันจะ ยังไม่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ แต่ก็เดาว่าก็คงเหมือนกับว่า อะไรนะ เก็บเลเวลได้ภายในเวลาไหนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งตอนนี้เขายังไม่บอกว่า achievement คืออะไรนะครับ แล้วก็มีการเชื่อมต่อกระเป๋าอันนี้ง่ายๆ แล้วเรามีการทำคลิปวิธีการเชื่อมต่อไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี reputation ซึ่งอันนี้ยังไม่รู้แปลว่าอะไร ไม่รู้แปลว่า <coughs> มีหน้ามีตาในเกมหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าต่อไปเนี่ยมันจะมีการ สร้างทีมขึ้นมานะครับ สร้างทีมคือ squad มันน่าจะเหมือนไอตัว Bloom ในแอป Telegram ที่แบบให้สร้างทีมมาแล้วก็ดูว่าใครมาจอยทีมคุณเยอะที่สุด แต่ละคนเป็นคนที่เล่น Active แค่ไหน แล้วก็ทำให้ทีมนั้นเนี่ย ดูใหญ่ขึ้นโตขึ้นนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีอธิบายเรื่องทีมอยู่ ได้เลยเดาว่าไอ้เรื่องทีมเนี่ยน่าจะเกี่ยวกับ reputation นะครับ ชื่อเสียง อ่ะ <coughs> ตึ๊ดๆอันนี้ไม่มีอะไร นะครับ ก็คือ <coughs> เขาบอกแค่ว่า เขามีคนใช้เยอะเท่านั้นเอง แล้วก็ในโซเชียลมีเดียเขาก็มีผู้ติดตามเยอะตอนนี้ 34 ล้านคนแล้ว โอ้โห เยอะมากนะครับ แล้วก็มี YouTube Channel เนี่ย 17 ภาษา นะครับ Twitter 5 อะไร12 ล้าน Telegram 53 ล้าน แล้วก็มีไฮไลท์ตัวเลขสำคัญสำคัญที่เขาอธิบายมาก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเขาบอกว่า 99% ของ ผู้เล่นเนี่ยก็คือถูกเพื่อนชวนมานะครับ ก็คือใช้ไอ้ reference link แล้วก็ วิดีโอมีเป็นพันอันเลยอ่ะ ซึ่ง อธิบายถึง เกมของเขาหรือว่าไอ้ daily combo เนี่ย เห็นไหมมันเป็นแบบ daily combo ที่ต้องบอกว่าต้องมานั่งเปิดไพ่ทุกวันเนี่ย มีคนแล้วก็ไอ้เนี่ยนะ Morse code ที่ต้อง cipher ใช่ไหมแล้วก็ ไอ้เกมที่ต้องเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยแท่งสีเขียวสีเหลืองเนี่ยไอ้สีเขียวสีแดงเนี่ย มันทำให้มีคนสร้างวิดีโอเยอะแยะเลย แล้วมันก็มีวิดีโอเป็นพันเลยที่ออกมา โดยพวกบล็อกเกอร์หรือพวกคนที่ ทำ Twitter ครับ แล้วก็ลง YouTube กับ ลง Twitter ที่เห็นกันอยู่ เพราะผมก็ไปดูทุกวันว่าวันนี้ password คือคำว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องอัพอันไหนบ้าง มันก็สนุกดีนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีคนเล่นอยู่ 190 ประเทศทั่วโลกนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ย เขาบอกว่าใครที่เริ่มเล่นได้ 7 วันเนี่ย 90% จะเล่นเป็น 1 เดือนเต็ม แปลว่า คือเล่นไป 7 วันแปลว่าเริ่มติดแล้ว นะครับ ก็จะเล่นไปเรื่อยๆ แล้วตอนนี้เนี่ย ทุกคนเนี่ยเข้ามาโดยเฉลี่ยแล้ววันละ 5 รอบนะครับ ซึ่ง ผมเข้าเกินวันละ 5 รอบแน่นอน เพราะว่าก็เข้าเกือบทุก 3 ชั่วโมงนะครับ บาง 3 ชั่วโมงก็เผลอไปหรือว่าตอนนอนก็เข้าไม่ถึง 3ตอนนอนก็อาจจะทั้งคืนตื่นเช้ามาค่อยเข้าอีกทีนึงนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ย <coughs> พวก กิจกรรมรายวัน Daily Combo Daily Cipher Morse Code นะครับ หรือมินิเกมอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เนี่ยทำให้มีคนเล่นรายวันเนี่ยประมาณ 40 ล้านคน เดี๋ยวจะพูดถึงเกมใหม่ที่เขา ทำเชื่อมเข้ามาด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่พูดถึง พูดถึง white paper ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยว ไม่งั้นมันจะ ไม่จบเร็วๆ และไอ้ squad ที่บอกเป็นทีมเนี่ยเขาอยากให้แบบพวก ไอ้ KOL Community Team Battle นะครับก็คือเหมือนกับว่าให้เราสร้างทีมขึ้นมาแหละแล้วก็ หา สมาชิกในทีมให้มากที่สุด แล้วทีมนั้นก็จะดูว่ามันจะใหญ่แค่ไหนนะครับแค่นั้นเองซึ่งมันเป็นหนึ่งช่องทางนะที่จะสร้างว่าเรามีอะไรนะชื่อเสียงแค่ไหน หรือว่า ทำให้แบบเขาอาจจะแบบเอาโปรเจกต์นู้นโปรเจกต์นี้บริษัทนู้นบริษัทนี้มาแล้วก็ให้มาจ่ายเงินเขาแล้วเพื่อสร้างทีมเพื่อให้ดูว่าแบบ เนี่ยให้โปรโมทแบรนด์ของคุณเนี่ย นะถึงแม้ว่า squad เนี่ยจะไม่ได้กำไรเพิ่มขึ้นแต่ก็มันจะทำให้แบบคนเห็นนะว่าคุณเนี่ยมีทีมที่ใหญ่คุณมีตัวตนในโลกของคริปโตอันนี้นะ อ่ะแล้วก็จะมีพวกไอกิจกรรมที่เป็น time limited นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ย มันจะทำให้คนแบบอยากรีบกลับมาใช่ไหมเพราะเขาเห็นแล้วว่าตอนที่มีการ์ดใหม่ๆออกมาเนี่ย อันไหนที่ติดว่าต้องมีเขาดาวถอยหลังเนี่ยคนจะแบบเข้าไปเกือบกดเร็วมากกว่าอันที่ไม่มีเขาดาวถอยหลังเพราะว่าอันที่ไม่มีเขาดาวเนี่ยมันกดเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะขายน่าจะขายเป็นแบบว่า ยังไงนะ กิจกรรมไหนหรือว่ายี่ห้อไหนอยากมาโปรโมทของเขาก็จะ ทำเป็นหนึ่งการ์ดได้นะครับ ซึ่งมันทำให้แบบ คนมากดไอ้อันนั้นบ่อยๆเนี่ยอ่านแค่อ่านชื่อเนี่ย และอาจจะแบบเห็นมีลิงก์อะไรก็ไปเชื่อมต่อได้ก็ทำให้มัน คนเข้าไปรู้จักไอ้กิจกรรมใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆเกมใหม่ๆได้มากขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็มีที่ทำมาใหม่ก็คือเพิ่ม skin ของหนูจะได้ไม่ต้องเห็นหน้าหนูตัวเดิมๆตลอดไปนะครับอันนี้ก็ น่าสนใจดีแต่ก็ผมก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่า ไม่ได้สนใจกับหน้าหนูเท่าไหร่นะครับ อ่ะ หน้า9ละเหรียญแฮมสเตอร์ เหรียญแฮมสเตอร์เนี่ย ในเนี้ย เอาเลยจริงๆไม่ได้บอกว่าทำอะไรเลยเขาบอกแค่ว่า เหรียญเขาเนี่ยจะพยายามให้ไม่โดนเทนะครับ ซึ่ง ปกติแล้วเกมอื่นๆเนี่ยเขาบอกว่าพอแจก airdrop ไปปุ๊บทุกคนก็เทกันหมดเพราะฉะนั้น เหรียญเขาเนี่ยจะพยายามหาทางให้มันมี <coughs> วิธีเอาไปใช้ต่อได้ทำให้คนไม่โดนเท แล้วก็เขาบอกเกมอื่นๆโปรเจกต์อื่นๆเนี่ย จะให้เงินส่วนแบ่ง ค่าตา ไออะไรนะเหมือนกับที่ในทีมของเขาเนี่ยจะได้ส่วนแบ่งเป็นเหรียญแล้วคนที่ได้เหรียญมาหรือว่า ไอคนที่ back โปรเจกต์นี้ตั้งแต่แรกหรือคนที่เป็นสปอนเซอร์ตั้งแต่แรกเนี่ยพอได้เหรียญมาก็ไปเททิ้งทำให้ทุกคนก็กลัวโดน พวกเจ้ามือเนี่ยลุกก่อนเททิ้งทำให้ต้องรีบเททิ้งก่อน ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมัน ยังไงนะ มันโดนเทเหรียญโดนเททิ้งไปหมดเลยทำให้เหรียญไม่มีค่าเขาแบบพยายามว่าทำไงก็ได้ให้เหรียญมันมีค่าเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาบอก Hamster Kombat เนี่ยต้องเป็นธุรกิจที่ได้กำไร โดยที่ไม่ต้องขายเหรียญ นะเพื่อเอามาจ่ายคนทีมของเขานะครับ ซึ่งผมก็ลองดูมาแล้วว่า เท่าที่อะไรนะเท่าที่ดูมาเนี่ย วิธีหาเงินของเขาเนี่ย มีหลายอย่างตั้งแต่แรกเลยเขาขายของ merchandise จำได้ไหมมันมีการ์ด ในเกมของเขาเนี่ยที่บอกว่าขายของ แล้วก็กดลิงก์ไปที่ Amazon ไปซื้อเสื้อซื้อถ้วยซื้อหมอนอะไรของเขานะครับ แล้วก็มี YouTube ของเขาซึ่งคนเยอะทำให้ YouTube เนี่ย แล้วเขายิ่งออกวิดีโอทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยโดยที่ไม่ต้องทำอะไรนะเขาก็ใช้แค่คอมพิวเตอร์แล้วก็หาข่าวนู่นหาข่าวนี่มาแล้วก็ใช้ AI พูดใช้ AI สร้างรูปนะครับ ซึ่งคนยิ่งคนดูเยอะ เขาก็จะได้เงินเยอะจาก YouTube นะครับ แล้วก็ไอ้ยิ่งพอเขาแบบมีจำนวนนาทีเยอะๆอย่างเงี้ยเขาก็ไปสามารถหาสปอนเซอร์มาได้ แล้วล่าสุดที่เขามีไอ้เกมที่มันเลื่อนๆเพื่อเอาไอ้หนูออกจากประตูเนี่ย วิธีมันเกมมันยากใช่ไหมคนยิ่งต้องดู YouTube เขาซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ซึ่งตอนนี้ คนที่ไปดู YouTube เขาเนี่ยก็ยิ่งเหมือนกับยิ่งเพิ่มนาทีให้เขานะครับ แล้วก็ ล่าสุดที่เขาเอาเกม เดี๋ยวต่อคอมให้ดูเอ้ยต่อจอให้ดูดีกว่า ที่เขาเอาเกมใหม่มา ซึ่งเกม วิธีการเชื่อมเกมใหม่ของเขาอีกอันหนึ่งอ่ะมันน่านมากเลยอ่ะ มันเป็นเกมที่ไม่มีอะไรเลยแต่มัน เป็นโฆษณาเยอะมากโฆษณา อ่ะเข้าไปแล้ว นี่ อันนี้นะครับ เกมที่ลิงก์ไปเกมข้างนอกและเกมข้างนอกเนี่ยกว่าจะได้โฆษณามา4อันเนี่ยไอ้กว่าจะได้กุญแจมา4อันเนี่ย ต้องดูโฆษณาไปประมาณแบบ30กว่าโฆษณากว่าจะได้กุญแจครบ4อัน ซึ่งตอนนี้ผมก็เก็บมาทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นกุญแจจากไอ้มินิเกมตรงนี้ กับไอ้ตรง Playground ก็พยายามเก็บเพราะมันเป็นไอ้บัญชีหลักของผมใช่ไหมผมก็จะทำแบบทุกอย่างแต่บัญชีที่แบบเป็น บัญชีที่เป็นสำรองอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ทำเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต้องมานั่งกดอัพ พวกนี้ให้หมด ทุกวันทุกวันนะครับไอ้ที่บอกว่าพอมันเป็นแบบ มีเวลา limit เนี่ยคนก็จะรีบเข้าไป กดให้เร็วขึ้นนะครับ จ้องกดเลยว่าเมื่อไหร่จะนั่น ใน new card ไม่มีกดได้ทุกอันนะครับ วิธีหาเกมของเขามีอย่างอื่นอีกไหม ก็นั่นแหละพวก โฆษณาในนี้โฆษณา YouTube นะครับ แล้วก็ ไอ อันนี้พอเราเข้าไปดูโฆษณาเนี่ย เจ้าของเกมนี้ก็ได้ Hamster Kombat ก็ได้เงินเหมือนกัน แบ่งกันหรือไม่ดีไม่ดีเกมนี้ Hamster Kombat เป็นคนสร้างเองก็ได้ นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวนะ ใน white paper ของเขามีอะไรอีกไหม ก็มีพูดถึงเรื่อง Tokenomic ที่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่า อันนี้จะเป็นการ airdrop ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์คริปโตมานะครับ แล้วก็ 60%เนี่ยจะ airdrop ให้ player นะครับ แล้วก็ ที่แน่นอนที่เขาบอกในตอนนี้ก็คือมันจะมีซีซั่น2ด้วยนะ ไม่ได้มีแค่ซีซั่นเดียวแล้วก็จบไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องวางแผนที่จะเล่นต่อไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ more player ไม่มีอะไรอันนี้นะครับ อันนี้ก็บอกว่า เขาบอกว่าเขาไม่มีคนบริษัทไหนมาลงทุนกับเขาตั้งแต่แรกกับไม่มีใครมาแบบเป็น backup เป็นสปอนเซอร์ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนเทเหรียญเพราะว่าไม่มีนะครับ แล้วก็อ๋อเขามีพูดถึงว่าเขาจะ มีการให้รางวัล เหมือนกับ นี่ โอ้ ไฮไลท์ไม่ได้แย่จังเลย มันจะมีเหมือนกับให้ทุนในผู้ที่จะมาสร้างแอปต่างๆ developer เนี่ย เพื่อมาทำให้เกมเขา ดีมากขึ้นนะครับ นี่ปิดไปก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือหนึ่ง ในการ์ดที่เขาเอามาโฆษณาใช่ไหมว่าต่อไปเนี่ยเขาจะดึงดูดคนผู้ developer ต่างๆ คนสร้างเกมต่างๆ มาอยู่ในระบบของเขาเพื่อที่คนจะได้กลับมาใช้ระบบของเขามากขึ้น เพราะตอนนี้เขามีฐาน user ที่เยอะมากๆนะครับ แค่นั้นเอง ใน white paper นี้เขาบอกว่าอันนี้เนี่ย เอามาเพื่อให้ความรู้อย่างเดียวนะ ไม่ใช่เอามาเพื่อที่จะ มาพยายามขายเหรียญหรือว่า บังคับ เหมือนกับว่า มันไม่ใช่การสัญญาหรือการการันตีอะไรสักอย่างนะ แต่ว่าอันนี้เป็นว่าเป็นไอเดียคร่าวๆที่มีไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเชื่อคำพูดของเขาคำต่อคำ 100% ในนี้นะครับ เป็นการเตือนไว้ก่อน ไอ้ที่วิดีโอผมก็ไม่ใช่ การโฆษณาว่าต้องเล่นจริงจังต้องมาซื้อเตรียมซื้อเหรียญอะไรของเขานะครับ พูดถึงไอ้เกมนี้นะครับ ทำไมมันมีดราม่า เพราะดราม่าเนี่ยคนก็บอกว่า เกมอะไรมีแต่ ad ไม่มีสนุกเลย 1 วันก่อนที่จะเขาออก white paper วันที่ 29 กรกฎาคมนะครับเขาบอกเนี่ยแบบเนี่ย อันนี้เป็นดราม่าของเกมหนูนะ อาจจะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่แต่ผมว่าผมก็ดราม่าไปเหมือนกันว่า ทำไมต้อง จริงจังกับการหาเงินขนาดนี้นะในผ่าน ad อย่างนี้เพราะเขาบอกใน white paper เลย หลักการของคือต้องหาเงิน fiat มาจุนเจือ ทีมของเขาให้ได้นะครับไม่ใช่ว่าจะเอาเหรียญไปขายอย่างเดียว อ่ะมีคนคอมเมนต์ไปเยอะมากไอ้ Playground Section เนี่ย ว่า ทำไมเขาเลยอยากจะพูดถึงมันนิดหน่อย อย่างแรกเลยเขาบอกว่า คนที่ มีกิจกรรมกับเขามากเนี่ยเล่นทั้งอันนี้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 เนี่ย ยิ่งจะได้เหรียญมากกว่าคนอื่นอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่ว่า เขาอยากให้เหรียญกับคนที่เป็นคนจริงๆผู้เล่นจริงๆไม่ใช่พวกบอทนะครับเพราะว่าอันเนี้ยพอมันต้องดู ad ต้องเล่นเกมอะไรเนี่ยทำให้บอทมันก็ไม่ค่อยมีเนาะ ก็ มันจะทำให้การแบ่งปันเหรียญเนี่ยแฟร์ขึ้นสำหรับคนจริงๆมากกว่าหน่อย เนี่ย แล้วเขาบอกว่าต่อไปเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะ บอกให้ชัดๆเลยนะ ไม่ได้บังคับให้เล่นอยากเล่นก็เล่นเอง นะครับ เห็นไหม แต่มันเป็นแบบ เป็นโอกาสให้คนที่เล่นคนจริงๆเนี่ย มีข้อได้เปรียบบอทที่นะคนหนึ่งคนบังคับ 1,000 บัญชี200 บัญชีอย่างที่ในคลิปที่ผม เคยรีวิวไปว่ามันต้องทำยังไงนะครับ เราอะบังคับคุณอย่างเดียวก็คือคุณผูกกระเป๋าทอน กับบัญชีคุณแล้วหรือยัง ถ้าผูกแล้วคุณต่อไปคุณก็ได้ airdrop แค่นั้นแหละอันนี้เราจะบังคับคุณข้อเดียว แต่ยังไงก็ตาม feedback ของคุณเนี่ย สำคัญต่อเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อไป เราจะเปลี่ยนจากเกมที่มีแต่ ad เยอะๆเนี่ยไปเกมที่แบบเล่นได้อย่างสบายๆ relax นะครับเพื่อความสุขของผู้เล่นทั้งหมด แล้วก็ อันนี้เราพูดไปแล้วว่า มีคนถามว่าเมื่อไหร่จะมี airdrop จะเกิดขึ้น เขาบอกว่าจำไว้เลยนะ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก แล้วมันเป็นเรื่องที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดในการ airdrop ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะไม่ได้ทำสุ่มสี่สุ่มห้าเราต้องหาเทคโนโลยีอะไรไม่รู้ของเขางี้ โม้ไปอย่างนั้นแหละเป็นข้ออ้างเพื่อที่จะบอกว่า เราจะช้าในการ airdrop นะครับ ซึ่ง ฟังดูมีเหตุผลก็จริงแต่ว่า มันก็ไม่ถึงกับ ต้องบอกว่าไม่รู้เมื่อไหร่จะ airdrop ได้ไหม ซึ่งอันเนี้ย upcoming เนี่ย อาจจะเป็นปีหน้าเลยก็ได้นะ อาจจะไม่ใช่ปีนี้ก็ได้นะ เพราะมันก็บอกว่า upcoming ได้เรื่อยๆใช่ไหมไม่ยอมสัญญาว่าอย่างน้อยก็ถ้าแบบใส่ เดือนสิงหากรกฎากันยากันยาอะไรอย่างเงี้ยจะได้รู้ว่าเดือนหน้าไม่ต้องหวังถ้าอย่างเงี้ยเราก็หวังไปเรื่อยๆใช่ไหมไม่รู้เมื่อไหร่มันจะได้ ยังไงก็ คลิปนี้อ่านมาจะครึ่งชั่วโมงแล้ว ลองมาดูกันนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยจะเล่นต่อเยอะแค่ไหน อาจจะเล่นน้อยลงหรือเล่นมากขึ้น เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็มี white paper มาให้เราดูใช่ไหม อาจจะเอ้ย อ๋อ เกมก็ยังอยู่ไม่ได้จะหนีไปไหนนะ แต่ว่าแค่ช้าลงเท่านั้นเอง เพราะว่าเกมเขาอะหวังว่าจะทำให้มันใหญ่ขึ้น เกมเขาถือว่าเป็นเกมที่โชคดีที่มีคนมาเล่นเยอะ เกมที่สนุกกว่าเขายังมีคนมาเล่นน้อยกว่านี้นะครับ ก็ยังไงก็ลอง ถ้ามีปัญหาอะไรหรือมีคำถามอะไรลองเขียนมาดูนะครับ จะพยายามไปหาข้อมูลไปหาอะไรมา แล้วก็ทำคลิปเพิ่มให้ <coughs> วันนี้พอ <coughs> แค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ